สวัสดีค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันการเข้าถึงของอินเทอร์เน็ตที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้การทำธุรกิจออนไลน์ง่ายและสะดวกขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเปิดเว็บไซต์ขายสินค้า และบริการในรูปแบบต่างๆ โดยมีทั้งธุรกิจขนาดใหญ่และขนาดเล็ก รวมทั้งโอกาสทางการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ แต่ปัจจัยสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ธุรกิจดังกล่าวก็คือ ระบบการชำระเงินออนไลน์ ซึ่งจะช่วยให้การซื้อขายสินค้ารวดเร็วมากขึ้น วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอระบบ OKPAY ระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของโลกค่ะ OKPAY มีฟีเจอร์หลักๆ ดังนี้ค่ะ e-wallet หรือกระเป๋าเงินดิจิตอลที่มีความปลอดภัย 100% OKPAY ให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อถือได้ หลากหลายทางเลือกในการฝากและถอน จุดเด่นของ OKPAY คือค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง 0.5% หรือสูงสุด 2.99 เหรียญ และความสามารถในการส่งเงินที่รวดเร็วเพียงแค่คุณมีอีเมลของผู้รับค่ะ ด้านความปลอดภัยของบัญชี OKPAY บริษัท OKPAY ได้เพิ่มระดับความปลอดภัยของบัญชีด้วยการยืนยันด้วยรหัสผ่านเพียงครั้งเดียว OTP หรือ One Time Password ผ่านทาง SMS ไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้ถือบัตร รวมทั้งรหัส PIN Code ซึ่งเป็นตัวเลขที่ชี้วัดความเชื่อถือได้ในการรักษาความปลอดภัยทางการเงิน ที่ได้รับความพิสูจน์ประสิทธิภาพจากสถาบันการเงินที่มีชื่อเสียงทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้เรายังมีความยินดีที่จะนำเสนอโซลูชันการชำระเงินหลากหลายทั้งในระดับสากล คือบัตร OKPAY หรือ OKPAY Card เป็นบัตรเติมเงินที่เราสามารถซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ทั้งในร้านสะดวกซื้อหรือออนไลน์ได้กว่า 100 ประเทศทั่วโลก และการเบิกถอนเงินสดได้ที่ตู้ ATM ทุกสาขา ทุกๆที่ที่คุณเห็นสัญลักษณ์ Mastercard และอีกหนึ่งบริการของเราคือตู้ MyPay ทั่วประเทศค่ะ บริษัท OKPAY มีแพลตฟอร์มของตัวเองสำหรับการวางแผนการจัดการใช้จ่ายที่สะดวกและเรียบง่ายค่ะ ระบบการทำการจ่ายค่าคอมมิชชั่นโดยอัตโนมัติไปยังธุรกิจตัวแทน การหักส่วนลดโดยลูกค้า การจ่ายค่าตอบแทนค่าโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตและอื่นๆ บริษัท OKPAY รับชำระเงินทุกประเภท เช่นบัตรเครดิต หรือสกุลเงินหลักๆของโลก นอกจากนี้การบริการชำระเงินทุกรูปแบบครบวงจร อีกทั้งยังเข้าถึงทุกตัวเลือกการชำระเงิน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจอีคอมเมิร์ซของคุณค่ะ คุณสามารถโอนเงินไปยังธนาคารต่างประเทศได้ทั่วโลก ส่งเงินโอนต่างประเทศผ่านธนาคารตัวแทนชั้นนำของโลก ด้วยระบบที่ทันสมัยและรวดเร็ว ปลอดภัย มีความสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินหลักของโลกได้อย่างรวดเร็ว ทั้งบริการรับฝากเช็คเงินสด และการเรียกดูข้อมูลบัญชี และอีกหนึ่งบริการของ OKPay ที่ลูกค้าสามารถใช้บริการแลกเปลี่ยนเงินจาก OKPay ไปยังสกุลเงินอื่น ร่วมกับพันธมิตรที่ได้รับความไว้วางใจจากเราได้ ดังนี้ค่ะ และนี่คือหนึ่งอิสรภาพที่ OKPay ได้ออกแบบให้คุณสามารถทำธุรกรรมในชีวิตประจำวันได้ กับธนาคารออนไลน์ OKPay ที่ได้ทุกที่ทุกเวลาภายใต้ระบบความปลอดภัยสูงสุดค่ะ สำหรับนักเทรด forex ทุกท่าน คุณสามารถฝากเงินลงทุนในการเทรด forex ได้ด้วยการเปิดบัญชี OKPay ฟรีค่ะ คุณสามารถแลกเปลี่ยนเงินได้ง่ายๆ โดยพันธมิตรแลกเปลี่ยนของเราที่ได้รับความไว้วางใจจากเราลิงก์นี้ค่ะ และรายชื่อของโบรกเกอร์ forex ที่เป็นพันธมิตรของเรา เช่น paxforex Forex Optimum weltrade ufx market และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ทั้งหมดนี้คือบริการชำระเงินแห่งอนาคตของ OKPay ซึ่งเราเล็งเห็นโอกาสสำคัญของอนาคตประเทศไทยที่กำลังจะพัฒนา รวมถึงการรวมตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปี 2558 ที่จะถึงนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอให้บริการของ OKPay ช่วยคุณในการจัดการค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่าและมีความปลอดภัยสูงสุด OKPay is absolute money energy เพราะเงินของคุณคือพลังที่แท้จริง คุณสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Support OKPay Thailand.